สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราชวนเพื่อนๆนะคะ เจ๊ชวนเพื่อนๆมาดูต้นมะพร้าวสีดาอีกแล้วนะจ๊ะ อันนี้เขาจะเรามาดูต้นใหญ่กันก่อนนะคะ ต้นใหญ่อันเนี้ยนะคะเห็นไหมมี2หัวนะคะ มี2ยอดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จะเห็นว่า ตรงนี้นะคะเป็นตัวผู้นะคะ ทุกคนเห็นไหมที่มีแบบคล้ายๆฉัดแบบนี้นะคะแหลมๆแบบนี้เป็นตัวผู้นะคะ อีกข้างนึงก็ยังเป็นยอดนะคะ เห็นไหม อีกข้างนึงก็ยังเป็นยอดข้างที่เป็นตัวผู้นี่ก็เป็นยอดนะคะ เป็นยอดทั้งสองอันเลยนะคะ แต่เราไม่รู้ยังไม่รู้ว่าอีกข้างนึงเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ อันนี้ก็ เป็นความแปลกของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จะดูลำต้นนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนสวยจริงๆเลยนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ เห็นไหม เป็นพันธุ์ดีนะคะ เขาชะเมาแท้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ มะพร้าวสีดานะคะ มะพร้าวสีดาต้นใหญ่แล้ว แล้วก็ไว้หลายๆปีแล้วด้วย ทุกคนจะเห็นว่า อันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เป็นสะโพกของเขาเนาะ อันนี้เราตั้งอยู่บนดินนะคะ ทุกคนจะเห็นรากนะคะ อันนี้เราตั้งอยู่บนดินเฉยๆนะคะ เพื่อให้สะโพกเขาผายเนาะ อันนี้สวยๆมากๆเลยจ้า ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็คือรากของเขานะคะ รากลงไป อันนี้ก็คือรากนะคะ เห็นไหม เนี่ยเขาพร้อมที่จะออกเป็น รากแบบนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะมีตุ่มหรือว่ามีหัวก็ได้นะคะ ตามต้นนะคะถ้าเขาสมบูรณ์นะคะ เขาสมบูรณ์เขาเป็นตัวเมียเนาะ เขาบางทีเขาจะมี ตุ่มเป็น คล้ายๆหัวออกงอกออกมาตรงตุ่มตรงตุ่มแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะ เราก็จะเอานะคะ ที่เขางอกตามตุ่มแบบนี้นะคะ แต่เป็นปงของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือที่เจ๊ชงนะคะ ได้เพาะเอาไว้นะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่กำลังงอกแล้วนะคะ นี่กำลังงอกแล้ว ก็คือเขาเป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ดแล้วเขางอกออกมาแบบนี้เราก็เอามาใส่ถุงนะคะ เห็นไหม นี่เลยอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหม ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นี่นะคะ ให้ ID Line อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยจ้าหัวใหญ่ๆอยู่นะ อันนี้ถ้าโตเร็วนะคะก็คือเขาต้องใส่ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัวปุ๋ยมูลหมูนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นทุกต้นแล้วนะคะนี่จัดสรรมาเป็นทุกต้นเลยนะคะกำลังออกยอดเลยเห็นไหมคะทุกคน กำลังออกยอดเลยเนี่ย นี่ สวยๆเลยจ้านะคะทุกคน จิ๊บ ถ้าเขาใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยจะทำให้เขาขยายเร็วมากเลยนะคะทุกคนถ้ามีปุ๋ยใส่อะไรเงี้ยจะทำให้เขาขยายเร็วสวยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็เอาบรรยากาศของต้นโป่งนะคะหรือต้นมะพร้าวสีดานะคะมาฝากเพื่อนๆเนาะ นี่เลยจ้า อันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งนะคะที่เจ๊ชงได้เพาะเอาไว้เนาะยังมีอีกตั้ง1 2 3กลุ่มนะคะที่ยังเพาะเอาไว้อยู่แล้วก็ยังจะเพาะไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้างอกแล้วทุกต้นนะคะถ้าใครสนใจเจ๊ก็จะเอาแต่เฉพาะหัวนี้นะคะส่งไปนะ นี่นะคะแต่เฉพาะหัวนะคะส่งไปนะคะหัวกับราก บางทีถ้าเอามา ทำแบบนี้แล้วนะคะบางทีรากก็สั้นนะคะเพราะว่า เราเอาไปเพาะเนาะพอเราเอามาเพาะเราจะต้องตัดรากนิดนึงเพื่อเพาะนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆจ้าทุกคนกำลังงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเจ๊ก็จะใส่ขี้หมูนะ ใส่ขี้หมูหรือใส่ขี้วัวนะคะ เพื่อให้เขาเร่งให้เขาโตเนาะเพราะว่าพอเขาได้ปุ๋ยประมาณนี้แล้วเขาก็จะ หัวของเขาจะขยายนะคะทุกคนจะเห็นไหมว่าเจ๊นะคะ เห็นไหมคะอันนี้เลยดูเห็นอย่างชัดเจนเนาะเจ๊จะเอาแค่รากปลูกนะคะแต่หัวไม่ได้ฝังไว้นะคะทุกคน ไม่ได้ฝังหัวนะคะเอาแค่รากปลูกเนาะนี่เห็นไหม เหมือนกันทุกอันนะคะอันนี้นอนเลย อันเนี้ยนะคะคือรากของเขาจะกุดสั้นเนาะนี่เห็นไหมรากของเขาจะกุดสั้นแล้วก็โบแต่เนี้ยรากของเจ๊ก็ใช้วิธีการนะคะตัดเอาแล้วก็เอาปูนทาพอปูนทาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะงอกแบบนี้นะคะเห็นไหมรากใหม่เริ่มงอกแล้วค่ะ แล้วก็เอานี่เลย จุ่มลงไปในดินแบบนี้เลยนะคะทุกคน จุ่มไปเฉยๆเลยค่ะ แล้วก็เอาดินหมกนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้เขาล้ม นี่ค่ะเดี๋ยวถ้ารากเขาจับได้แล้วเขาก็จะ สวยนะคะ ต้องพยายามดูนิดนึงเพราะว่าเวลาที่ เราจุ่มลงไป บางทีนะคะ รากเขายังไม่จับเนาะเราก็ต้องพยายามให้เขาอย่าล้มนะคะ ต้องพยายามดูนิดนึงตอนแรกๆเนาะ ค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์นะคะ มาพูดมาคุยกับเจ๊ชงบ้างก็ได้นะคะ เจ๊ชงยินดีรับทุกคำ ติชมนะคะ หรือใครมีเทคนิคอะไรนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ เอาเทคนิคในหัวข้อของคอมเมนต์นั้นๆนะคะ มาเป็น หัวข้อคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า